รู้ไหมไขมันพอกตับเกิดขึ้นได้ยังไง เคยสงสัยไหมคะว่าไขมันในร่างกายเราเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมันมาเป็นไขมันพอกตับได้ยังไง คลิปนี้มามาแชร์ให้ฟัง และฟังเคล็ดลับการป้องกันไขมันพอกตับในช่วงท้ายนะคะ เมื่อใดก็ตามที่ร่างกายกินอาหารที่มีแคลอรี่สูง เช่นของหวานของมัน ร่างกายจะเก็บส่วนที่เหลือจากการใช้งานเป็นไขมัน และนำไปเก็บในเซลล์ไขมัน และเมื่อไหร่ก็ตามที่ตับเริ่มเก็บไขมันมากเกินไป นั่นแหละคือปัญหา แล้วไขมันพอกตับเกิดขึ้นได้ยังไง หนึ่งในสาเหตุหลักๆเลยก็คือการดื้ออินซูลินเนี่ย ร่างกายใช้น้ำตาลได้ไม่ดีเท่าที่ควร เลยเปลี่ยนสิ่งที่เหลือเนี่ยค่ะเป็นไขมันแล้วก็ไปเก็บไว้ในตับ ดังนั้นยิ่งกินแคลอรี่เกินก็ยิ่งสะสมในตับมากขึ้น ถ้าเราไม่ควบคุมอาหาร หรือไม่มีการใช้พลังงานที่มากขึ้นนะคะตับก็จะสะสมไขมันไปเรื่อย อันนี้แหละค่ะคือปัญหา ก็จะเกิดเป็นภาวะไขมันพอกตับ ดังนั้นเคล็ดลับในการดูแลไขมันพอกตับนะคะ มาแนะนำเทคนิคง่ายๆค่ะหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของจานอาหาร การจัดจานอาหารให้มีสัดส่วนของใยอาหาร ไขมันและโปรตีนที่ดี และลดสัดส่วนของของหวานของมันของทอด สอง ระยะเวลาในการทานอาหาร มีการทำ ไอ เอฟ เพื่อที่จะให้ร่างกายได้เผาผลาญไขมัน นอกจากนี้ก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย การพักผ่อนให้เพียงพอ การบริหารอารมณ์ไม่เครียด แล้วก็อยู่ห่างไกลจากสารพิษนะคะที่มันจะทำลายสุขภาพเราทำให้ตับทำงานหนักด้วย ถ้าใครสนใจคำแนะนำการป้องกันไขมันพอกตับพิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะคะ